ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับผมนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ เดินทางตั้งแต่101จนมาถึงที่นี่นะครับ ผมอยู่ที่วัดกู้พระนางเรือล่ม นะครับ อยู่ที่ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ หรือว่าซอยวัดกู้นะครับผมเนาะ วันนี้ผมหนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางช่องมาวินชาแนลแล้วก็ป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับได้เดินทางมาที่นี่มาขอโชคขอลาภและตามสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามวัดต่างๆนะครับผมเนาะก็ วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปคือพระนางเรือล่ม นะครับ จะมาขอเลขเซียมซีเลขธูปนะครับผมเนาะเหมือนเดิมตามเช่นเคย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมครับ คือให้ดูไว้ดีนะ ถ้าผมมาขอตรงไหนใหม่ๆ หรือตรงไหนนานๆมาขอทีเนี่ยเลขมันจะเข้าเด้ให้จับตายดี เพราะช่วงนั้นที่ผมมาวัดกู้เนาะ ก็คือนานแล้วช่วงหนึ่ง เลขเข้า3ตัวเลยช่วงนั้นนะ แต่ครั้งนี้ผมก็นานๆมาครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเดินทางมาไกลนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวไปคอยดูกันกับที่วัดกู้พระนางเรือล่ม จะขอได้ตัวไหนเด็ดๆ แต่ก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยกับที่วัดกู้พระนางเรือล่ม เดี๋ยวผมจะพาส่องตามจุดตรงนี้ตรงนี้นี้ คือบางท่านก็ว่า หนุ่มอาร์มส่องให้ตรงนี้พี่หน่อยส่องให้ตรงนี้หน่อยเดี๋ยวจะส่องให้ดู แล้วก็ใครเห็นตัวไหนแบบไหนยังไงกันก็เม้นมาได้นะครับผมนะ แต่ก็สำหรับเม้นคำสุภาพสุภาพเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผมนะอ่ะไปเดี๋ยวไปชมคลิปกันครับไปดูด้วยว่าป้าต่อยกับมาวินทำอะไรกัน ไปดูครับ นะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ไปดูกันครับผมนะครับ ถึงวัดกู้พระนางเรือล่มนะครับ ไม่รู้ว่าป้าต่อยกับมาวินไปทางไหนเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะ เมื่อกี้เห็นนะแวบอ้าวอยู่ทางนู้นนี่เองนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่แหละครับคือที่วัดกู้พระนางเรือล่มนะครับ ผมนะที่ผมเคยมาถ่ายนะครับ แล้วนานๆทีท่านผู้ชมนะครับ ผมนะ คือถ้ามาถ่ายปุ๊บเนี่ยนานๆทีเลขไม่จะเข้านะแล้วก็มาขอครั้งหนึ่งแต่ก่อนนี่ก็นานๆทีมาขอปุ๊บแล้วช่วงนั้นเข้า3ตัวตรงๆด้วย นะครับ นี่ ก็จะมีกุมารนะครับท่านผู้ชมนะบางคนบอกว่าได้ยินเสียงกุมาร เล่นกันนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าจะได้ยินแบบยังไง นี่ครับ ตากับยาย นะครับผมนะ เพราะว่าผมเคยมาเนี่ยโอ้ท่านผู้ชมเฮ้ยช่วงนั้นที่ผมมาเนาะ มาคนเดียวหรือเปล่าหรือว่านั่นนี่ ที่ราวตากผ้า ที่ราวตากผ้ามันหลุดมันหล่นเองอ่ะ นี่ครับผมท่านผู้ชม ภายในเรือ ครับ มาวินกับป้าต่อยก็ถ่ายอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาขอ โชคลาภให้ดู นี่อันนี้ชื่อเพิ่นชื่อว่า สมเด็จ ไม่ใช่พระสุพรรณกัลยาสมเด็จเจ้าฟ้า นะครับ สวยนะครับผมท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกุมารนะครับ กุมาร นี่ครับ รูปปั้นนี่ คือส่วนใหญ่จะเห็นคล้ายๆเครื่องกันนะครับผมเนาะ จะเห็นคล้ายๆเครื่องกันรูปปั้นแต่ละรูปนะครับ นี่ก็จะเป็นพวงมาลัยที่เขามาไหว้กัน
โชคดี
นะครับ
เพิ่น ได้โชคได้ลาภนำ พระนางเรือล่มที่เพิ่นมาขอนะคะ เพิ่นได้โชคได้ลาภนำก็สิได้ซื้อ
มีป้าต่อย สวัสดีครับป้าต่อย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสองหนุ่มอาร์มเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อันนี้เพิ่นเอิ้นวิหารเรือแม่นบ่
หาเบอร์ เป็นวิหารเรือ ตะกี้นี่โอ้ยหนาย่านได้บางนี่
น่ะ หนุ่มอาร์มมาผู้เดียวบ่ย้าน
เว้ยตะกี้มาผู้เดียวท่านผู้ชมเนาะ
นี่เนาะค่ะก็เป็นรอบๆ รอบๆบริ
บางทีมันกับบ่ซุ่มให้ข่อยเด้
ได้โชคได้ลาภ
ไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนจะเห็นเลขตรงนี้ นะครับ นี่โดยเฉพาะชุดไทยท่านผู้ชม เป็นร้อยๆชุดเลยนะครับชุดไทยนะครับ ชุดไทยเยอะมากๆ
ขอ
ชุดไทยเยอะมากนะครับ
มาขอ ว่าสิมาขอนำจุดใด แสดงว่านี่นำเรือนำนี่เพิ่นก็มาขอเนาะลูบแป้งลูบ
แมนแมนแมนอะไรแมนอยู่รูปแป้งเอาเขาต้องมารูปแป้งท่านผู้ชม
เพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านก็
แต่ก่อนนี่ผมก็รูปแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้รูปแล้วท่านผู้ชม พูดนะเฉพาะชุดไทยหลายเดียวอะไร
เนาะเป็นร้อยๆเด้นี่
แมน ชุดไทยหลายครับ
แสดงว่าผู้เพิ่นมาขอเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภนำตลอดเด้เนาะ
แมนแมน
ชุดไทยเป็นร้อยๆเลย เนี่ย
ชุดไทยหลายดี
หลาย
ตะกี้สิหาซองตามเรือ
อืม
หาซองตามอย่างเงี้ยท่านผู้ชม
นี่เพราะว่าตามจุดต่างๆก็มีคนมาขอนี่
เดี๋ยวนะ
จุดต่างๆบริเวณรอบเรือ
กุมารกะหลายได้อาถอย
เนาะ
กุมารหลายท่านผู้ชมแมน
กุมาร เพิ่นคือได้นำกุมารมาถวาย
น้อง คล้ายๆกับว่าสิว่าจังใดดีล่ะ อ๋อกุมารหลายอาถอย
เนี่ยกุมารก็หลายนางสนมก็หลาย นี่นะคะ ตามจุดต่างๆเนี่ยโอ้ เนี่ยบางคนมันก็มาขอตามจุดจังซี่นะคะ มาขอนำกุมาร
กุมารเยอะท่านผู้ชม ส่วนใหญ่จะมีแต่กุมารนะครับมากุมารเยอะมาก นะครับ แต่บางท่านได้ยินเสียงนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหน นะครับ
เสียงคือจังเด็กน้อยเล่นเนาะ
อืม
ได้ยินคือเสียงมีคือมีเด็กน้อยเล่น ย่างผ่านเข้ามาหันเลยคือจังเด็กน้อยเล่นกันหยอกกัน
จังหวะกุมารทองมีเด็ก
นี่นะคะท่านผู้ชม นี่
อืม
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ของเรา
โอ้ยไม่ดีเห็นไหมท่านผู้ชมรูปปั้น
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวทางทีมงานก็สิได้มาเตรียมดอกไม้ธูปเทียน ไปขอโชคขอลาภกับพระนางเรือล่มนะคะ
อาวิน กุมารหลายครับ
ได้ยินเสียงคือจังเด็กน้อยแล่นเล่น
เรียกกุมาร
คาถาบูชาสมเด็จพระนางเจ้าสุ
นี่นะ อนุมามสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมป้าเฮา
พระนาง
ทำการขอเฮาที่นี่
ไปแล้วค่ะ
มาเตรียมธูปเทียนกราบไหว้
ท่านผู้ชมเนาะ
เห็นบ่นะ
เทียนทุกเขียนกราบไหว้บอกกล่าวนะครับ
ไปนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ
สมเด็จพระเจ้าสุนันทานะครับ ผมนะหรือว่าพระนางเรือล่ม
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมเนาะ มากราบมาไหว้มาขอโชคขอลาภนะครับ ของงวดวันที่1 ตุลาคมนี้ 2566 นี้นะครับ
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ผมนะท่านผู้ชมนะไปโอเคครับเดี๋ยวไปขอกันครับผม
ค่ะไปครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวมากราบมาไหว้กันนะครับ ผมนะ
ค่ะ
ก็ เดี๋ยวเอาเซียมซีผมดีกว่า นะครับ เพราะว่าเซียมซีของทางเพื่อนเนี่ยมันหลายโตเหลือเกิน
มันหลบมันบ่มีตัวเลข
มันลบมันไม่มีตัวเลขนะครับ ผมก็ลืมเอาเมจิกมาเขียนเนาะ
แม่น
วันนี้ จะขอเลขไข่ปิงปองเลขเซียมซีแล้วก็เลขธูปนะครับท่านผู้ชมเนาะ แป๊บนึงเด้อ นะครับ เดินทางจากร้อยเอ็ดเลยมาถึงที่นี่เนาะ
แม่นค่ะ
ทางช่องมาวินสวัสดีครับป้าตอยสวัสดีครับผม นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆช่องนะคะสามช่องเลยค่ะช่องนุ่ม
ครับสวัสดีครับผม
แม่นครับผม
อาร์มช่องมาวิน
สวัสดีทั้งช่องหนุ่มอาร์ม ช่องป้าต่อยคนมีเซนต์ช่องมาวินชาแนลทั้ง3ช่องเลยนะครับผม วันนี้นะอาร์มก็ได้เดินทางมาตาม FC เรียกร้อง
ครับ
ให้มาขอโชคขอลาภตามต่อที่
แม่น วัดกู้
ศาล พระนางเรือล่ม
พระนางเรือล่ม
สุสยังก็เอิ้นสุสานที่ยังก็
เขาวิหารเรือ
หรือ วิหารเรือ
วิหาร
วิหารเรือ พระนางเรือล่มหรือสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์
ครับ
พระมเหสีของรัชกาลที่
ครับผม
5นะครับ
นะครับ
วันนี้ก็สิได้มาจุดธูปกราบไหว้ขอโชคลาภคือการเขย่าเซียมซี
แล้วก็จุดเลขธูป
จุดเลขธูป
จับเลขไข่ปิงปอง
เลขไข่3อย่างนะครับ และ นอกเหนือนั้นก็เป็นจุดต่างๆ
แต่เซียมซี่นี่มันเห็นได้ที่จังไหนปะ
บ่ โอ้
บ่ได้ บ่ได้ท่านผู้ชม พอเจอเซียมซี่ขย่าจริง
แม่น
พอแต่เซียมซี่แต่เอาเซียมซี่เพิ่นก็บ่มีตัวเลขอีก
แม่นเพิ่นบ่มีตัวเลข
ตัวเลขก็หายากยากเซียมซี่เพิ่นนี่
เลื่อนล่างนะครับ
แม่นเอาเขย่าดีกว่าเที่ยวนี้เอาเขย่า แต่ว่าจะเขย่าสูตรใหม่ นะครับ
สูตร
คือจะให้ป้าต่อยเขย่าสูตรใหม่ก็คือ จากที่เขย่าหมายเลขมันอยู่ข้างบนใช่ไหม ผมจะให้ป้าต่อยเขย่าข้างล่าง คว่ำลงนี้
เอาความลง
นะครับ อาวินผมลงแบบนี้ โอเคปะ ตามนั้นได้เจ้าเนาะ นะครับ พวกขับรถหมดขึ้นกับมากับเมอยเด้
เมื่อยแล้วเนาะเดินทางไกลไหม
นาวิน เดินทางไกลเลยท่านผู้ชม ถ้าจะบอกว่าหนุ่มมาถ่ายคลิปไหมก็มาถ่ายคลิปนะครับผมแต่ว่าก็มาทำธุระด้วยนาวินเนาะ
เออ
ได้ผ่านมาทางนี้พอดี
เอา
ไป
ปักเนี่ย เฮ็ดอยู่เด้เนาะ
ติดอยู่ ครับเดี๋ยวมาดูกัน
เทียน
ถือไปผ้าอะไร ผ้านี่ก็ได้
อากาศบรรยากาศนี่กำลังดี กำลังพอดีบ่ฮ้อนบ่หยังปานใด
บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่หนาวบ่เย็น
ถ้าเป็นบรรยากาศฮ้อนๆบอกกล้องปานนี้บ่ทนแดดแล้ววันนี้
กลาง แม่นครับ กล้องผมยิงถ้าเจออากาศร้อนนี่ดับได้เลยครับท่านผู้ชม
แม่น
เมื่อกี้ดับไปโดย มันบ่บอกผมไหมครับ
อืม
บ่บอกเข้าความ
บ่
กล้อง
ปานนั้นเพิ่นว่า <coughs> อยู่นำกันมานำกันมีอันใดก็บอกกัน
บ่บอกกันเนาะ
ว่าเจ้าของเมื่อยเจ้าของร้อนเนี่ยก็ลอย ปัด ดับปุ๊บ เป็นอย่างนั้น
อามได้ยินข่าวว่ามาขอนี่ลางเที่ยได้สามโตเลยนะ
สามตัวเลยอองสี่ มองนี่ที่ตรงนี้ท่านผู้ชมที่ผมเคยเดี๋ยวขอแตะกล้องก่อน ที่ผม เคยมาขอเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้ยกล้องข่อยเนาะมันบอยนี่
เออลางเที่ยมันก็ดำๆมัน
มันดำๆนะครับ ที่ผมเคยมาขอนะครับส่วนใหญ่จะ นานๆทีมาขอแล้วก็เข้าพร้อมเลย
เข้า
อีหลี
ขออนุญาตปรับกล้องต่อไป
นะครับ มันต้องปรับกล้องเลยท่านผู้ชม ไม่ปรับไม่ได้กล้องมันดำ
บ่ว่าเจ้าของดำก็
นะครับ
กล้องผมกับแดง
มาบอกกล่าวนะครับอาวินแต่เพิ่นบอกว่าให้ตั้งนะโมสามจบเนาะ
แม่น
นะครับ จุดไปถูก จุดเดียว โอเค
เอาเสร็จหรือยัง
นะครับท่านผู้ชม
แล้วครับผม
มา เขาบอกว่าให้บอกครูคาถาบูชาสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทาพระนางเรือล่มนะโมสามสามจบ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มเหสิยาชนะปาถังประสิทธิลาโภนะโมพุทธายะประสิทธิสุขังอนุโมทามิ ปัจจมัสสะมหาราชันปิยมเหสีปิติ ภัตตาสุนันทากุมารียาการกตาทิวังคตามังคระวันทะเนนัสสาโสทิเมโหตุสัพพทาสา
สาธุสาธุสาธุเด้อ
ธุสาธุ สาธุสาธุ พระนางเรือล่มสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารี วันนี้ลูกหลานทีมงานช่อง YouTube มาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต้อยคนมีเซนส์ ก็ได้เดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อ มาติดตามขอโชคลาภมาสักการะกราบไหว้ พระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระมเหสีรัชกาลที่ 5 เมื่อนี้ลูกหลานทีมงาน ซึ่งเป็นคนทางอีสานก็ขออนุญาตเว้าภาษาอีสานปนภาษากลางไปนำก็ขออนุญาต พระมเหสีเมื่อนี้ลูกหลานตั้งใจมาก สักการะกราบไหว้เพื่อมาขอโชคขอลาภเพื่อเป็นแนวทางไปฝากไปตอน FC ทางบ้าน ทั่วโลกที่กำลังรอชมบารมีรอขอโชคลาภนำพระมเหสี พระนางเจ้าสุนันทาลูกหลานก็จังได้ดันด้นเดินทางมาเพื่อขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่ 1 3 โตตรงๆของงวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ขอได้โปรดเมตตาสงสารลูกหลานให้เลขท้าย รางวัลที่ 1 3 โตให้เข้าตรงๆเพื่อให้ FC ให้ประสบบริกรของพระมเหสีหลุดพ้นจากความทุกข์ยากจนทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสา
สาธุ
ธุ
ก็มั่นใจว่าเขา
มั่นใจบ่
แม่นถ้าสังเกตถ้ามาหาเพิ่นโดนๆมาหาเทียนะ
อืม
ทุกครั้งบ่มีพลาดเลยอวิน อีหลี
สาธุ
บ่แทบสิบ่พลาดเลยท่านผู้ชมนะครับเท่าที่ขอมานะครับ เท่าที่เคยไปขอมา
เอานี่เป็น
โอ้กล้องข่อยไหม
อืม
กล้องมันอันนี้ ตามนั่นแหละ
กล้องผม ขออนุญาตกล้องผมก็วิ่งลงเรื่อยๆขากล้องวิ่งลง
อ่ะเดี๋ยวจะให้ป้าต่อยนะครับเขย่า CMC อันนี้มันจะมี CMC ทั้งหมด10ไม้นะครับข้างบนหัวจะมีตัวเลขผมจะเอาตัวทางตัวเลขเนี่ย ลง เพื่อที่จะให้มันออกขึ้นมา
ออกขึ้นมา
อ่ะ เขาออกไง
อ๋อให้มันออก
แม่น
สาธุ
เพื่อที่จะได้มองเห็น
สมเด็จพระนาง
<laughs> ไม่มองเห็น
เจ้าสุนันทา มื้อนี้เนาะค่ะลูกหลานตั้งใจมาขอโชคขอลาภขอสามตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งขอให้พระนางมอบโชคให้แหน่เด้อเดินทางมาไกลตั้งใจมาหาพระนางโดยตรงเลยสาธุ
มา
เฮ้ย
ฮะ ออกซีใหม่เลยเอาซีใหม่เลย
สี่บ่
มาไหลลงมา ได้มา โอ้เลี่ยงเลย
หืม
ถ้าบอกถึงเอาเลี่ยงเอาเลยบ่
เรียกเลี่ยงได้เลย
เจ็บเลี่ยงเลย ได้มา35กับ46ครับผม
เอาเลี้ยงเลยตัวสนะ
35กับ46
3 4 5เลยตัวสนะ
35 กับ
แมน3 4 5 6
4 5 6เลยนะครับท่านผู้ชม
คือพูดง่ายๆ3 3 5 4 6มี3มี5มี4มี 6นะครับ
3 5 4
นะครับตามนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ครับผม มา ขอนั่งคัตมาเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ฟังแท้
เดี๋ยว
แต่ยกว่ากันยกหยัดหลุดมือดิมือ
เบิ่งสิเปิดให้คนๆก่อนเด้อ
แน่นอน
เอาคน
หันหน้านี้ กลับมาสามหน่วยเด้อ
เอาสามได้ป่ะ
บอทีละลูก คิด ลูกแรกครับผมได้มาหมายเลข3ครับ
หมายเลขสาม
หมายเลข 3ตรงกับเซียมซี
เซียมซี
ตรงเซียมซีนะครับท่านผู้ชม
เอาท้ายเปิดเลยคุณนะ ชึบ
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บ ลูกที่2ครับ
ลูกที่2
หมายเลข5ครับ
เอา
หมายเลข5เอ้าท่านผู้ชม
เอาบอกเดี๋ยวแม่นดิ
สามห้า
ตรงกับเซียมซีเลยอ่ะ
35ครับตรงกับเซียมซีครับ
มี 5
เอา
ลูกที่3ครับ
เอาสาม
เดี๋ยวลูกที่3นะครับท่านผู้ชม
เอาปิดเลยครับ
ยกเลย
เอาบ่3หาเลยท่านผู้ชม ปึ๊บ ไม่มีครับ
ไม่มีกระสุนตัว
เอาขันว่ามีก็เป็นศูนย์
บอบ่มีกับบ่คาโลไหม
บ่เอาบ่เอา
บ่เอา
เอาว่าเอาไหม
ยาวกัน
จะเอากัน
เอาบ่มีตัวเลข
บ่มีตัวเลขบ่มีตัวเลขกับยาวกัน
อ่ะ35 350ครับ
นั่น
น่ะ เห็นบ่ศูนย์จนได้
0 ครับ
เออศูนย์จนได้เลยเห็นบ่
เพิ่นสิให้ศูนย์บ่หัน
0 จนได้อ่ะพอลง
นะครับ
เออ
350
350นะครับท่านผู้ชม
สาธุ 350
350 อีหลี
โอ
0 มาอีหลี้
เออนั่น
แสดงว่าเพิ่
ว่าบ่มีตัวเลขก็
เออ
นสิ
เมียน
บ่เอา
ให้ศูนย์ตัวนั้น
โอ
จับ้อีกได้ศูนย์
นะครับ
คนลุกดิเดี๋ยวแบบคือจังปฏิหารย์เนาะ
350ค่ะ ไข่ปิงปอง
เนี่ย
เออนะครับ350
เพิ่นให้ไข่ตัวนั้นบ่มีตัวเลขเป็นศูนย์นี่แล้ว
เออ ประเทศมันว่าบ่มีตัวเลขเอาไหมว่าซั่นมันเป็นศูนย์
เอาไหมกับจับได้ศูนย์อีก
เป็นศูนย์ให้เขา
อ๋อ
350 แล้วก็เลขเซียม้ซีได้มา35มี46
ได
3546นะครับ
3546
กับพระนางเรือล่ม ก็เดี๋ยวก็มาตามต่อให้ดูแล้วท่านผู้ชมก็คือนานๆมาขอทีเนาะแล้วช่วงนั้นที่เขามาขอวินเนาะเขา3โตเนาะ
แม่น
ช่วงนั้นเขา3โตเลยอะไร ถ้าโดนมาขอเทียมาที่เขา
มาดูบ่ได้มันบ่เดินทางไกล
มันมาดูเนี่ยมันเดินทางไกลขนาดมันหลาย
ทั้งขับรถเมื่อย
ขับรถกับเมื่อยนี่คอยเบิ้งให้คอยกระหาให้เจ้าเบิ้งขนาดนั้นน่ะคือขับรถมาขึ้น
จาก ต้องบางจากไปสกลนครกาฬสินธุ์เขาภูพานเขาวงมา
เออไปเดินทางอย่างเดียว แม่น
กับเมื่อย
เอาอยู่ยุคพระพิฆเนศก็เป็นสามหาเด้ เนาะ
เดี๋ยวก็มาดูกันท่านผู้ชม
แม่น
เลขธูปว่าได้ตัวไหนนะครับ เลขธูปเดี๋ยวคอยดูกัน เอางี้เดี๋ยวเรากลับกล้องไปดีกว่า
แม่นแม่น
กลับกล้องไปดูเลขธูปดีกว่าท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ค่ะ
โอเคครับผม
โอเคครับ เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ
ต่างๆค่ะท่านผู้ชม FC ได้เบิ่งเด้อค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะกับเลขธูปนะครับ
ว่า
ดูกันเลขธูปว่าได้ตัวไหนแบบไหนยังไงกันนะครับผมท่านผู้ชมนะ
เป็นจั่งใดตามตัวต่างๆ เห็นกัน เลขธูป
นี่ครับเลขธูปได้มาแล้วนะครับผมนะ
เลขเซียมซี เลขเซียมซีก็ได้มาสาม
เลขธูปได้มาหมายเลข
เลขไข่ปิงปองกับ
801ครับผม
เลขธูปค่ะ
801หรือ807ครับ แต่ว่ามีคนมาจุดเลขธูปน่าจะเป็นงวดที่แล้วนะท่านผู้ชม นี่ครับ น่าจะเป็นงวดที่แล้วที่เขามาจุดกันนะน่าจะได้โชคได้ลาภกันครับ นะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมนะ กับ วัดกู้พระนางเรือล่มนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ กับทางช่องป้าต่อยนี่ กับมาวิน นะครับก็จะเอาตามนั้นนะครับผมเนาะ ที่เห็นกันนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนส์และทองแหล่คนเดิมนะครับผมนะก็มาขอโชคขอลาภนะครับเพราะทองแหล่ไม่ได้มานะครับแต่ผมมากัน3ช่องนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกๆคนเด้อนะครับผมเด้อ ที่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองนี้มองนี้ขอให้โชคดีเจริญรุ่งเรืองกันทุกๆคนหมดหนี้หมดสินกัน อย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยขอให้อยู่ดีมีแห้ง ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะครับดูแลสุขภาพ ด้วยนะครับผมนะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะขอให้ร่างกายสุขภาพร่างแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับกันทุกๆคนเลยนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันที่ไปมองใดมองใดกระทิบว่ากันไปแต่ว่าขอเห็นเลขแล้วล่ะท่านผู้ชม นี่ ปึ๊บเลยเห็นเลย
ลำด้วยปังปัง
ถ้าไม่43ก็45ใครเห็นไหมณจุดนี้เลย อย่างโอ้ยางมาทางนี้เห็นพอดีเลยท่านผู้ชม เห็นไหม ถ้าไม่43ก็45นะครับ ใครเห็นแบบไหนยังไงกันบอกแคปมาเลยนะครับผมนะ เห็นเลขปังๆเลยนะครับณจุดนี้นะครับผม นะครับ โอ้ยกินนะผู้ชมอีหลีเห็นปะ แมนอีหลีอยู่ที่นี่ แม่นบ่ผู้ใดเห็นที่จังข่อยเจ้าหาดีอยู่ข้างล่างชัดได้หานี่ นี่ห้า นี่ชัด นะครับเอ้าโอเคครับเอาตามนั้นครับผมนะครับ โอเคนะครับผมนะขอให้โชคดีกันทุกๆคนเด้อนะครับผมนะ ขอให้ผู้ชมถูกหวยรวบเบอร์รางวัลที่หนึ่งที่รุนกันเลยนะครับให้หมดหนี้หมดสินกัน ขอให้อย่าให้เก็บไข้ได้ป่วยนะครับผมนะเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางช่องมาวินกับทางช่องป้าต่อยคนมีเซนส์ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ